ตัวค่าเงินบาทเนี่ยที่ผมบอกว่าในระยะสั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าไปเพราะว่าผมคิดว่าฝรั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าแต่แต่ไม่ใช่สัปดาห์หน้าที่จะมาถึงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเราดูนะครับทุกๆครั้งที่ต่างชาติซื้อหรือขายเนี่ยมันจะเป็นต้นเทรนด์ไม่ก็ปลายเทรนด์แล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดที่หุ้นขึ้นมาจนถึงขนาดจาก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับขึ้นมาจนร้อยกว่าจุดเนี่ยจนบางท่านเนี่ยคิดว่าหุ้นจะไม่ลงแล้วนะครับแล้วทุกครั้งที่พอคนส่วนใหญ่คิดว่าหุ้นจะไม่ลงแล้วเนี่ยมันจะลงตอนนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้มีความ
อืม
อ่า
เสี่ยงค่อนข้างเยอะที่ที่ผมเคยเรียนอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับว่าในในระยะสั้นเนี่ยถ้าเรามองย้อนสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดแต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
พอมันวิ่ง sideway มาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่มันจะเกินสามสิบเจ็ดตอนนี้เนี่ยสูงมากนะครับรอไปถึงปลายปีเนี่ยผมคิดว่า
อ๋อ
ก็
โอกาสที่ ท่านจะได้เห็นสามสิบแปดบาทสามสิบเจ็ดบาทสามสิบแปดบาทเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาส
ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยพอเราไปดูสภาพตลาดหุ้นเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยภาพมันค่อนข้างชัดว่าความเสี่ยงยังมีนะครับแล้วก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราลองมองย้อนกลับไปอาทิตย์ที่แล้วที่อย่างที่ผมเรียนว่า ตลาดหุ้นเนี่ยถ้ามันยังไม่ลงเนี่ยเล่นได้แต่พออาทิตย์นี้มันมันเริ่มลงมาแล้วเนี่ยเราก็เรียนตามตรงว่าถ้าคุณไม่ได้เล่น หุ้นที่เป็นหนึ่งหุ้นที่เป็น หุ้นคุมดัชนีนะครับที่ฟรีโฟลตต่ำหรือสองคุณไม่ได้เล่นหุ้นเฉพาะทางที่มันได้ผลประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ที แอล ไอ เนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยผมว่าคุณไม่ได้ต่างต่อให้ดูภาพรวมปลายสัปดาห์กับต้นสัปดาห์เนี่ยหุ้นจะไม่ได้ลงมากก็ตามนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
พอเราตัดภาพไปดูอเมริกาเนี่ยเหตุผลที่ อเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าเขาลงเยอะกว่าบ้านเราพอสมควรแล้วในมุมมองของผมเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราดูภาพระยะยาวไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาก็จะแย่กว่าบ้านเราแต่ผมไม่ได้บอกว่าบ้านเราดีนะครับ
ครับ
อ่าค่ะ
แต่ผมมองอเมริกาจะลงเยอะกว่าเพราะว่า
อเมริกาจะลงเยอะกว่า
จะลงเยอะกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
พอตัวเลข ซี พี ไอ มันประกาศออกมาที่ แปดจุดสาม เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเนี่ยมันสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้แล้วนะครับแต่ที่มันทำให้คนแพนิคจริงๆเนี่ยผมมองว่าเป็นตัว
อืม
Core ซี พี ไอ ที่มันออกมาเนี่ยสูงกว่าที่คาด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ไม่ได้ลงนะครับมันหมายความว่า
อืม อืม
อ่าค่ะ
ถ้าเราตัดราคาน้ำมันกับราคาอาหารออกไปเนี่ยแปลว่าเงินเฟ้อมันมันมากขึ้นหรือว่ามันไม่ได้ลดลงนะครับซึ่งมันก็อย่างที่ผมเคยเรียนมาตลอดว่าส่วนตัวผมไม่ได้เชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมันมันจะลดลงไปเรื่อยๆคือผมไม่ได้เชื่อว่ามันพีคไปแล้วนะครับแล้วภาพตัว
ครับ อืมอืม
Core ซี พี ไอ สัปดาห์นี้มันก็เป็นเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมันมันพุ่งกลับไปเนี่ยคนเขาก็เกรงกันว่าโอกาสที่เงินเฟ้อมันจะกลับไปเนี่ยมันก็มีนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนก็เลย
อืม
มีการคาดการณ์เพิ่มมากขึ้นว่าโอกาสที่เฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เลยไปเพิ่มโอกาสตรงนั้นพอมันเพิ่มโอกาสตรงนั้นเนี่ยเวลาท่านนักลงทุนหรือนักลงทุนเขาเห็นเนี่ยมันก็ทำให้มีแรงพานิคแล้วก็ขายของตลาดอเมริกาออกมาหรือแม้กระทั่งสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเคอเรนซีเองก็ตามที่สัปดาห์นี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าหลังจากประกาศตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ ออกมาเนี่ยคริปโตเคอเรนซีก็ลงค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะอืม
ใช่ครับ
ก็ลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าถามว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสไหมเนี่ยผมก็มองว่า ยังยังยากอยู่นะครับยังยากอยู่นะครับโอกาสที่เป็น
คือหมายถึงเอฟโอเอ็มซี สัปดาห์หน้าน่าจะน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงจุดเจ็ดห้า
ถูกต้องครับโอกาส ถ้าให้ผมมองนี้ผมคิดว่าจุดเจ็ดห้าสองรอบติดนะครับ
อืม
อืมค่ะเออ
อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
จุดเจ็ดห้าสอง
จุดเจ็ดห้าสองรอบติดเหรอ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมผมไม่
อืม
เดี๋ยวนะต้องเอา
เชื่อว่า
สุพลต้องเอาให้ดีนะเพราะว่าถ้าจุดเจ็ดห้ารอบนี้และรอบหน้าเนี่ยเป็นจุดเจ็ดห้าเนี่ยผมว่าหุ้นอาจหุ้นอเมริกาจะตกต่อเนื่องนะ
ถ้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมผมคิดว่าหุ้นอเมริกาจะแย่กว่าตลาดหุ้นบ้านเรานะครับตลาดหุ้นบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมมองว่ามันไม่ได้แย่เท่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเพราะว่ามีการประกาศเงินเฟ้อออกมาก็คุมไม่อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
อาจจะตกต่อ ครับ
อืมค่ะ
ต่อให้เราจะบอกว่าบ้านเรามีการส่งออกอาหารหรือแม้กระทั่งส่งออกน้ำมันส่วนหนึ่งเองก็ตามแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตลาดบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ลงเยอะเท่าบ้านเขาแล้วผมก็เชื่อว่า ในช่วงสักระยะเวลาหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย โอกาสที่ฟันโฟไหลออกจากตลาดหุ้นบ้านตัวเองมาที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันก็ก็ยังมีนะครับมันก็เลยจะทำให้ตรงนี้เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราอาจจะไม่ได้ลดลงมากนะครับซึ่ง
ครับ
อืม
พอตลาดหุ้นบ้านเราเป็นเป็นอย่างนี้เนี่ยเราเราก็ต้องไปดูว่าสองกลุ่มนะครับสองกลุ่มที่ผมคิดว่าถ้าท่านเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านท่านจะได้สตางค์ก็คือหนึ่งกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วท่องเที่ยวนี้เนี่ยก็ต้องแบ่งไปอีกว่าเป็นท่องเที่ยวที่เป็น domestic จริงๆผมยกตัวอย่างเช่นการเบมเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะครับขึ้น
ใช่ใช่
อ่าค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
บี อีเอ็มก็ขึ้นเยอะคุณก็เคยเชียร์ไว้นี่คุณก็เคยเชียร์ไว้ครับ
นะครับ ครับ ครับ แล้วก็ตัวมิ้นเนี่ยอย่างแล้วตัวกันข้ามตัวมิ้นเนี่ยก็ลงเยอะเพราะว่ามีการปรับลดเครดิตรวมไปถึงเขามีธุรกิจในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ภาพตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าถ้าคุณต่อให้คุณเล่น sector ถูกเนี่ย คุณเลือกเลือกตัวหุ้นผิดเนี่ยคุณคุณก็มีโอกาสที่จะเสียสตางค์หรืออย่างที่สอง
อืม
เอ่อโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์จาก bond yield อย่างตัว ที แอล ไอ ที่ผมก็เคยพูดไปเหมือนกันนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่มันอาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่ผมก็มองว่ามันมีโอกาสไปต่อแต่แต่คำถามก็คือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าให้เลือกเล่นหุ้นเนี่ยเป็นผมผมจะเลือกอยู่เฉยๆเพราะว่า
อืมค่ะ
พอสอง sector นี้มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วตัวที่มันเลือกเฉพาะทางจริงๆมันขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ได้ถือถืออยู่เนี่ยท่านถืออยู่ท่านอาจจะดูเอ่อ period ดูดัชนีรวมแล้วก็ถือต่อไปได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านยังไม่ได้ซื้อผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเล่นเพราะผมเชื่อว่าถ้ามันลงเยอะๆเดี๋ยวก็มี
ค่ะ
rebound นะครับแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็มาว่ากันใหม่เพราะฉะนั้นหุ้นรายตัวสัปดาห์นี้เนี่ยผมไม่มีนะครับ
อ่า อืม
เออก็
ผมไม่มี
ค่ะ
คือมองมองอาทิตย์หน้าเสี่ยงใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีสุ
ผมมองอาทิตย์หน้าเสี่ยงแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเล่นนะครับต่อให้ผมจะมองว่าดีกว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยแต่ผมผมมองว่าหุ้นไทยก็เสี่ยงอยู่ดีสมมุติว่าถ้าอเมริกาลงสักหกร้อยเจ็ดร้อยจุดเนี่ยโอกาสที่
ค่ะ
อืม
วันรุ่งขึ้นหุ้นไทยที่เป็นหุ้นตามน้ำจะขึ้นตามเนี่ยผมมองว่าก็ยากนะครับรวมไปถึงราคาน้ำมันที่ต้องเรียนตามตรงว่าสัปดาห์นี้เนี่ยราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้ผันผวนมากแต่ทางเชิงข่าวทางเชิงกลยุทธ์เนี่ยหรือแม้กระทั่งทางเชิง production ที่มันออกมาเนี่ยมันก็ผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงตัว bond yield เช่นเดียวกันที่ตอนนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า bond yield ก็ผันผวนมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผันผวนมากถึงขนาดว่าคนเลือกที่จะเล่นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเป็น bond yield มากกว่าทองเราเห็นทองลงมาก็เยอะ
อืมค่ะ
นะครับ
โอ้โอ้นี่แปลกธรรมดาที่
เราเราเห็นทอง
เอาเอาคนคน
ทองนี่เป็น safe haven เลยนะค่ะ
คนเทรดบอลคนเทรดบอลสัปดาห์นี้เทรดแบบเทรดเหมือนเทรดหุ้นเลยนะคนเทรดบอลสัปดาห์นี้
โอ้ค่ะพี่เอก
คิดคิดคิด
โอ้สุข
ครับใช่ครับ
ค่ะ อ๋อนี่น่าถามหน่อยพอดีเอ่อสนใจเรื่องค่าเงินบาทแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับเอ่อการเข้ามาลงทุนเนี่ยมักจะมีคำพูดว่าต่างชาติเดี๋ยวจะใช้จังหวะเนี้ยขายทำกำไรอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าได้ผลตอบแทนดีมันจะตัวเป็นตัวเร่งในช่วงระยะสั้นหรือยังไงคะแต่ว่าคุณสุพงษ์มองว่าเอ๊ะหุ้นไทยลงมาเยอะก็อาจจะมีเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ คือคืออย่างนี้นะครับว่าตัวค่าเงินบาทเนี่ยที่ผมบอกว่าในระยะสั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าไปเพราะว่าผมคิดว่าฝรั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าแต่แต่ไม่ใช่สัปดาห์หน้าที่จะมาถึงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเราดูนะครับทุกๆครั้งที่ต่างชาติซื้อหรือขายเนี่ยมันจะเป็นต้นเทรนด์ไม่ก็ปลายเทรนด์แล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดที่หุ้นขึ้นมาจนถึงขนาดจาก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับขึ้นมาจนร้อยกว่าจุดเนี่ยจนบางท่านเนี่ยคิดว่าหุ้นจะไม่ลงแล้วนะครับแล้วทุกครั้งที่พอคนส่วนใหญ่คิดว่าหุ้นจะไม่ลงแล้วเนี่ยมันจะลงตอนนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้มีความ
อืม
อ่า
เสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วในระยะสั้นด้วยความที่บอนด์ยิวต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
พุ่งขึ้นไปเยอะมากนะครับเราเห็นหุ้นที่มีผลประโยชน์จากบอนด์ยิวขึ้นเยอะนะครับผมก็คิดว่าคนที่เขาต่างชาติที่เขา หรือแม้กระทั่งคนไทยเองเนี่ยโอกาสที่จะเอาเงินออกจากประเทศเพื่อที่จะไปเล่นตัวบอนด์เนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะครับเราเห็นราคาทองร่วงลงมาเนี่ยเราคิดง่ายๆว่าถ้ามีสินทรัพย์เสี่ยงอยู่สองอย่างก็คือราคาทองกับตัว bond yield นะครับถ้าท่านต้องการที่จะ hedge inflation เนี่ยตอนนี้บอนด์มันสูงถึงขนาด สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผมผมก็เลือกบอนด์นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทองถึงลงมาเยอะนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าเราย้อนกลับไปสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมจะบอกว่าโอกาสที่เกินสามสิบเจ็ดบาทเนี่ยยากมันจะวิ่ง
อืมค่ะ
สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด นะครับแต่มาตอนนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่สัปดาห์หน้าหรือก่อนปลายเดือนนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปแตะสามสิบแปดหรือสามสิบเก้าบาทเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวค่าเงินบาทครับ
ครับ